ไปไล่ถูตีนถูตีนไล่เบสก็จุ๊บปากจุ๊บแก้มจุ๊บปากถูตีน เบสก็จุ๊บตีน แม่งดู เดี๋ยวไปหาเบสเบสก็จุ๊บปากจุ๊บปาก
มันจะไปกินในนี่แล้วไอ้น้ำ
โคกอ่ะเบสจุ๊บปาก
ทหารแฟชั่นค่ะลูกค้ามาลงใหม่นะคะเมื่อวานก่อนนี้เนาะ มาชมกันนะคะใครสายทหารนะคะ มิกอาร์มี่นะคะป้ายเขียวค่ะลูกค้า 4,500 บาท 45 กิโลนะคะ เป็นรวมนะคะรวมเสื้อรวมกางเกงเนาะ นี่นะคะใครรับรีวิวฟรีค่าจัดส่งเหมือนเดิม นี่ค่ะ เสื้อกางเกงรวมกันนะคะแล้วแต่ว่ากระสอบไหนจะ เสื้อเยอะหรือกางเกงเยอะนะคะเพราะว่ามันเป็นรวมนะคะ นี่ เสื้อกางเกงนี่ค่ะ ลายพรางก็มีนะคะ ใครสายนี้จัดไป 4,500 นะคะนี่ โอ้ คาโก้ทหารจ้ะ เสื้อนะคะเสื้อก็มีทั้งแขนสั้นแขนยาวเนาะมันจะรวมมานะคะลูกค้า
ลูกนี้น่าจะ
เสื้อยืด เสื้อลายทหารนะคะบางกระสอบเสื้อเยอะหรือกางเกงเยอะกว่านะคะลูกค้ามันเป็นมิกเนาะ ใครชอบลูกนี้นะคะ 4,500 ฟรีค่าส่ง F ได้นะคะใครจะเอากระสอบใหม่สั่งได้เหมือนกันนะคะของเพิ่งลงเลยนี่ ผู้ชายผู้หญิงรวมเลยนะคะ เสื้อผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะลูกค้า พี่แอนนารับเนาะโอเคค่ะพี่แอนนาหนูปักหมุดให้ ใครจะสั่งนะคะสั่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะลูกค้า ทหารรวมนะคะ รวมทุกอย่างที่เป็นทหารและเป็นลายพรางเนาะ บางกระสอบนี่มีหมวกด้วยนะ แล้วแต่กระสอบนะคะมันรวมมานะคะ นี่มีน้องเอี้ยมหมีด้วยนะพี่เอ เอี้ยมน่ารักมากเลย <laughs> มีรวมมาให้ในกระสอบเดียวกันเลยจ้า จะถ่ายรูปหน่อยพี่เมฆ เนี่ยเอี้ยมอีกแล้วน่ารักจังเลย คะไซส์นะคะคะไซส์นะ นี่นะคะ เฮ้ยชุดหมี ชุดหมีจ้ะ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะรวมกันนะคะลูกค้าพวกนี้ก็สอบรวมนะ ทหารลายพรางนะจ๊ะนี่คาโก้ก็มีค่ะ ขาสั้นรวมผ้าชายหมดไปแล้วพี่ ไม่ได้รีวิวเลยวันนั้นลงอ่ะวันนั้นที่แจ้งว่ามีขาสั้นชายลง หมดก่อนยังไม่ทันได้รีวิวเลย <laughs> เดี๋ยวรอรอบใหม่อีกรอบนึงนะคะ คาโก้ขายาวก็มีนะคะนี่ มีเสื้อมีกางเกงนะคะกระสอบนี้รวมจริงๆ ใช่ใช่พี่แอนนาลูกนี้เสื้อเยอะลูกที่แล้วอ่ะลูกที่เปิดรอบที่แล้วอ่ะเสื้อแทบไม่มีมีแต่กางเกง <laughs> อย่างที่แจ้งนะคะว่ามันเป็นรวมนะคะ แล้วแต่กระสอบนะ นี่ เสื้อเยอะหรืออะไรเยอะกว่ากันแล้วแต่กระสอบนะคะ แต่เป็นพวกลายรวมลายพรางลายทหารเนาะ นี่ คากงคาโก้ขาสั้นขายาวนะคะกางเกงเขามีมารวมมา
อุ้ยเข็มขัดเข็มขัด
แรงเลอร์ค่ะ โอ้ เสื้อตัวนี้สวยนี่ เป็นเอี้ยมหมีเป็นเอี้ยมเป็นชุดเอี้ยมหมี <laughs> รวมมาเลยค่ะ กระสอบนี้รวมมิตรเลยนะคะ ใครหาแนวนี้นะคะ 4,500 45 กิโล นี่ไงมีหมวกมา เจอหมวกค่ะอ้วน เห็นไหม บอกแล้วว่ารวมนะคะ รวมของจริง <laughs> หมวกมีเห็นไหม หมวกค่ะ กางเกงเสื้อหมวกนะคะ กระสอบนี้รวมมิตรเลยนะคะ เอี้ยม เอี้ยมก็มานะคะ
แล้วชอบขึ้นขาวแบบนี้ใส่สักตัว
อะไรนะ
เสื้อ
ลูกค้าเอาไปจัดทรงเอาเอง โอ้ทำไม อยู่ดีก็จ้าอย่างงี้วะแสง เอาไปคัดเอาไปแยกกันอีกทีนึงนะคะ เพราะว่างานมันรวมมาให้เลยเนาะ นี่มีกั๊กด้วยนะคะ หมวกค่ะ เสื้อคลุมค่ะ เนี่ย รวมมิตรเลยนะคะ กางเกงขายาว กางเกงขาสั้นนะคะ <laughs> หมวก
อยู่ที่บอย อยู่ที่บอย เพชรปักเพชรรอบกระเป๋าเสื้อเลย
<laughs> โอ้ กระสอบนี้ได้ครบได้คุ้มเลยลูกค้า
กู
ได้ทั้งเกง ได้ทั้งเสื้อ ได้ทั้งหมวกเลยนะคะ เอ๊ะ ทำไมสีมันจ้าๆเนาะ กระสอบนี้สุดยอด <laughs> กระสอบนี้รวมเลยค่ะ รวมมิตรค่ะ บางกระสอบนะคะพี่ลูกค้าเปิดมาได้แต่กางเกงล้วนๆ แล้วกางเกงอ่ะ ลูกหนึ่งมัน 6,500 นะคะ ก็มีนะคะ แล้วแต่ว่ากระสอบไหนจะได้แบบ แนวไหนเนาะ เพราะมันเป็นมิกนะคะ กระสอบมิกนะคะ นี่กางเกงค่ะ ดูออกไหม ลูกค้าดูออกไหม แสงมันจ้าไปไหม หมวก หมวก เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะ พี่เอนะ เสื้อกางเกงถ่าย ตั้งแต่ขายมานี่2 ปีเนี่ยไม่ได้เข้าปีที่2นะ ยังไม่เคยถ่ายรูปทิ้งไว้เลย <laughs> รีวิวอย่างเดียว คะไซส์นะจ๊ะ <laughs> ไม่จ้าครับภาพสวยแบบตรงเนี้ยคือแสงมันแดดมันเพิ่งมาไงลูกค้าจากตั้งแต่เช้ามันครึ้มๆอ่ะ แสงมันจ้าเข้ามาเฉยเลย ดูออกสวยๆขอบคุณค่ะ <laughs> ต้องเอาไปรีดด้วยนะ ลูกค้า ยับหน่อยนะคะออกจากกระสอบยับหน่อยเนาะ เรารีวิวสดนะคะลูกค้า ตัวขาดตัวเสียมีบ้างนะคะสัก ไม่เกิน 15% เนาะลูกค้าไปคัดไปแยก เอากันอีกทีหนึ่งนะคะแบบว่า กระสอบมันรวมมาให้อะเนาะอย่างที่บอกนะคะ แต่ว่าใครที่ขายทหารน่ะขายสายทหารน่ะ เขาจะไอ้นี่เป็นอยู่แล้วเนาะ เอาเอี้ยมหมีเอี้ยมหมี ไม่เป็น โอ้ นี่จ้ะ ป้ายเขา นี่นะใครสนใจนะคะทหารแฟชั่นแบบนี้นะคะลูกค้าอ่ะ เอาเบนซ์ <laughs> ลองลูกค้าชอบนี่ <laughs> ทีมงานนะคะทีมงานก็สายนี้เหมือนกันนะคะชอบนะคะ ยืมใส่แป๊บเดียวนะลูกค้า <laughs> ยืมถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะเจ้าของกระสอบนะพี่แอนนานะคะทัก inbox เลยใครอยากได้ใครสนใจนะคะเจอกันคลิปหน้าเลยจ้ะ